ตามดอกไม้
กระโดดตามดอกไม้
ขยับปีกเร็วไว
กระปีเร็วไว
บินไปบินมา
บินไปบินมา
ดูดน้ำดอกไม้
ดูดน้ำดอกไม้
ขยายพันธุ์นานา
สบายพันนานา
สีสวยงาม
คุณครูให้ทำรูปผีเสื้อนะคะลูกจ๋า
ก่อนอ๋อก็กินจิ้มกินกินกันช่วย
ระบายยังไงให้เป็นผีเสื้อ ลองดูดิ ลองดูสิคะ ระบายยังไงเอ่ยให้เป็นผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ครับผม มันขยับเพราะรอบนี้เนาะใส่กาวหรือยัง
อยากได้กระดาษใหม่บอก
คุณได้สีนั้นอยู่นี่
อ่ะมาวิสเปียกระดาษใหม่ไหมลูกเอาอีกไหมเอาใหม่อีกเนาะ ทำได้อีกค่ะลูก ลองดูซิว่าครูมุกทำจากอะไรหนูสามารถ
ต้องใช้อันไหนลูก
เออครูมุกทำผีเสื้อน้องเอาอะไรคะน้องจะเอาอะไร
หยิบได้เลย
กาวไหม
ขยับมา
จะเอาอีก
จะเอากาว
เอากาวเอากาว
เอากาวใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวต้องใช้
เดี๋ยว
ต้องทาตรงไหน ต้องยกออกก่อนไหมหรือว่าไง
กาว
ใช่ค่ะ
กาวไว้ทำอะไรคะลูกกาว กาวเราไว้เชื่อมสิ่งหนึ่งให้มันติดกันนะคะ
ต้องทาตรงไหนกาว ทาตรงไหนข้างในไหม
ได้ปีก
ได้นั่นกาว
ทาตรงไหน
ได้ได้ลำตัวแล้ว
ว้าวของฟิลิปปินส์
วาดอะไร ว้าว ผีเสื้อสีอะไรคะ
คุณครูแนะนำ
สีอะไรลูก
ทากาวก่อนแล้วค่อยเอาไอ้ไม้ไปแปะดีไหมคะ
ทำไปเลยค่ะทำไปเลย
หนูวาดอะไรคะลูก ธัญบีน หนูวาดอะไรคะ
ผีเสื้อ
วาดอะไรลูก ผีเสื้อค่ะ โอเค
เอาหอยหรือว่า เอาหอยหรือใบไม้
ให้มันติด
อ๋อ เอาหอยมาวางให้มันติดน้องจะระบาย หอยอยู่ไหนเอ่ย
หอยอยู่ไหนเอ่ยหอย
หอยอยู่นี่ค่ะ
เอาหอย
หอยตัวไหน
หอยตัวใหญ่ตัวเล็กคะ เอาเลยค่ะ
ทำดูสิ ลองทำดูค่ะ
คิดเองทำเองนักเลงพอลูก จัดไปเลย
หนูเอาเลยหนูใส่ได้ของคุณเลยเหรอกาวเหรอ ไม่เอาเหรออันนี้เอาเดี๋ยวเอาไม้นี้ นี่ทักไว้ทากาวทากาวตรงไหน อะไรนี่คะชามินทำอะไรลูก ทำอะไรคะ
เรือดำน้ำเปียก
โอ้เรือดำน้ำเลยเหรอ ของใครอะเรือดำน้ำ
ของบัง
ของบามิสกีเห็นหมีแดงนะคะเรือดำน้ำของชามินไหนลูก ทำไมเอา นี่ทำไมนี่อันมีหลายอันเลย
นี่
อะไรคะลูก อะไรคะ
ที่เขาติด
ฮะ
ที่เขาติดกับอันนี้
มันติดกันแล้วมันเป็นอะไรทีนี้
เขาก็เอาไม่ออกเลย
เอาไม่ออกแล้วมันเป็นอะไรอะคะหนูทำอะไร
เขาที่มัน
ฮะ
ของเขาอะที่ติดอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ก็ผีเสื้อก็ติด
ผีเสื้อติดอ๋อผีเสื้อเกาะใช่ไหมหมายถึงผีเสื้อเกาะอยู่บนอะไร บนอะไร
บนน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
บนน้ำผึ้งอ๋อผีเสื้อเกาะบนน้ำผึ้ง
เพราะว่าน้ำผึ้งเป็นอาหารของผีเสื้อใช่ไหมลูก
น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำผึ้ง
โอเค วาดอะไรคะวันนี้
ผีเสื้อ
ผีเสื้อไหนผีเสื้ออยู่ตรงไหนคะ
ผีเสื้ออยู่ตรงนี้จะกลายร่าง
จะกลายอันไหนกลายร่างเมื่อกี้ครูได้ยิน
จะกลายร่าง
กลายร่างเป็นอะไรคะ เป็นผีเสื้อแล้วมีอะไรอีกคะในกระดาษแผ่นนี้นอกจากผีเสื้อ
มีดอกไม้
ในดอกไม้คะ โอเค ดอกไม้หนูสีอะไรคะเนี่ย สีเหลืองเหรอ สีอะไรอีก สีรุ้งเหรอ สีอะไรเมื่อกี้ครูได้ยินไหมคะสีอะไรคะ
สีขาว สีส้ม
สีเหลืองใช่ไหมโอเค